หากว่าจะเล่าเท้าความกลับไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วสมัยรุ่นทวดหรือไม่ก็รุ่นปู่ย่าจะมีชื่อของผืนป่าที่ชาวบ้านมักจะเรียกกันติดปากว่าผืนป่าพระพลายก็เนื่องจากว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาในผืนป่าแห่งนั้นมักจะมีพระธุดงค์เข้าไปปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่อย่างไม่เคยขาดรวมทั้งในผืนป่าก็ยังเป็นแหล่งหากินที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่ามากมายหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ชาวบ้านและพรานป่าก็หากินอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นเช่นเดียวกันชื่อผืนป่าพระพลายเกิดจากว่ามีพระธุดงค์เข้าไปมรณภาพหลายรูปด้วยสาเหตุที่ไม่มีใครสามารถจะพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากอะไรกันแน่ในช่วงเวลาที่เกิดเรื่องขึ้นจนเป็นที่หวาดกลัวให้กับชาวบ้านและพรานที่เข้าไปหากินอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นเป็นอย่างมากเพราะแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าที่มีบุญญาณบารมีและพลังจิตที่แก่กล้าก็ยังเอาชีวิตไปทิ้งในป่าได้อย่างง่ายดายประสาอะไรกับชาวบ้านหรือแม้แต่พรานที่มีวิชาอาคมติดตัวอยู่ไม่มากนักช่วงเวลานั้นก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปเหยียบย่ำในผืนป่าแห่งนั้นอีกเพราะว่าพระที่มรณภาพไปนอกจากจะไม่ได้ไปตามที่จิตของตนปรารถนาด้วยบุญญาณบารมีที่บำเพ็ญเพียรมาวิญญาณกลับสิงสถิตอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นกลายเป็นผีเป็นพรายหลอกหลอนทั้งชาวบ้านและพรานที่เข้าไปไม่เว้นแม้แต่พระธุดงค์ที่หลายรูปก็ยังถูกหลอกหลอนถูกรบกวนขณะที่บำเพ็ญเพียรภาวนาหนักสุดก็คือถูกผีพรายที่เกิดจากพระที่มรณภาพฆ่าตายอยู่ในป่าเพิ่มเข้าไปอีกผู้ที่เคยเข้าไปพบเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นกลับไม่มีใครเคยรอดกลับมาเล่าให้ฟังแม้แต่คนเดียวต่างก็พากันเข้าใจว่าเป็นฝีมือของผีพรายที่เกิดจากวิญญาณของพระธุดงค์ที่ตายจากไปก่อนหน้านั้นแต่เมื่อภายหลังได้มีพรานเข้าไปยังผืนป่าแห่งนั้นได้ไปพบเจอกับร่างของพระธุดงค์ที่มรณภาพอยู่ในผืนป่านั้นมีร่องรอยถูกกัดฉีกกินเนื้อหนังหายไปบางส่วนก็สันนิษฐานว่าหลังจากที่ถูกผีป่าผีพรายทำร้ายจนมรณภาพก็เลยถูกสัตว์ป่ากัดฉีกกินเนื้อหนังยังไม่ได้คิดว่ามันอาจจะมีเรื่องอะไรที่น่ากลัวมากไปกว่านั้นพรานยมวัยห้าสิบกว่าๆผู้ที่เข้าไปพบเจอกับร่างของพระธุดงค์รูปนั้นก็ตั้งใจที่จะเข้าไปยังผืนป่าเพื่อพิสูจน์ให้แน่ชัดว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแน่เพราะลำพังตัวของพรานยมเองก็ยังไม่เคยพบเจอกับเรื่องราวอาถรรพ์อะไรในผืนป่าแห่งนั้นแม้แต่ครั้งเดียวและคงจะมีเพียงแค่พรานยมคนเดียวที่กล้าเหยียบย่ำเข้ามาในผืนป่าเพียงลำพังนอกนั้นไม่มีชาวบ้านหรือว่าพรานคนอื่นๆกล้าที่จะเข้ามาหลายปีแล้วส่วนพระธุดงค์นานทีปีหนถึงจะผ่านเข้ามายังผืนป่าแห่งนั้นแล้วเข้ามาปรากฏให้เห็นอยู่บ้างในช่วงหลังๆอย่างร่างของพระธุดงค์ที่เพิ่งจะมรณภาพไป พรานยมแกเห็นธุดงค์เข้าป่ามาเมื่อ สามสี่ วันก่อนนั่นเอง จะด้วยว่าที่พรานยมแกไม่เคยพบเจอกับอาถรรพ์ต่างๆในผืนป่าแห่งนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าแกเองก็มีวิชาอาคมเหนือกว่าพรานคนอื่นๆมากจากการเมื่อสมัยหนุ่มๆเคยได้บวชเป็นพระสงฆ์อยู่ในบวรพระพุทธศาสนามาร่วมกว่าสิบพรรษาก่อนที่จะสึกออกมาเพื่อดูแลพ่อแม่ของตนที่แก่เฒ่าจนสุดท้ายพ่อแม่ก็ได้จากไปทั้งคู่ถึงได้ย้ายมามีครอบครัวอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ไม่ห่างไกลจากผืนป่าแห่งนี้มากนักช่วงที่สมัยบวชเป็นพระสงฆ์ก็ยังได้ออกธุดงค์ไปทั่วสารทิศศึกษาเล่าเรียนทั้งในด้านปริยัติธรรมและบำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อฝึกจิตสมาธิจากครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายรูปจนได้มามีครอบครัวซึ่งผู้ที่เป็นพ่อตาก็เป็นพรานเก่าที่หากินในผืนป่าแห่งนี้มานานก็เลยได้รับการถ่ายทอดวิชาการต่างๆทั้งการล่าสัตว์การใช้อาวุธปืนรวมทั้งวิชาอาคมบางอย่างที่พรานมักจะใช้เวลาอยู่ในผืนป่าเพื่อเอาตัวรอดก็เลยยิ่งเพิ่มพูนวิชาความรู้ให้กับพรานยมเป็นอย่างมากเมื่อจัดการฝังร่างของพระธุดงค์ที่มรณภาพไปแล้วแกก็ได้เดินสำรวจไปทั่วทั้งผืนป่าที่เรียกขานกันว่าผืนป่าพระพลายก็เพราะว่าเดินไปทางไหนจะพบเห็นแต่อัฐบริขารของพระสงฆ์หรือพระธุดงค์ที่มรณภาพอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นกระจัดกระจายไปทั่วไม่ว่าจะเป็นบาตรกลดหรือแม้แต่เศษผ้าจีวรที่ขาดลุ่งลิ่งกระจัดกระจายครั้งนี้พรานยมไม่ได้ต้องการจะเข้ามานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าแต่อย่างใดเพราะหากว่าต้องการจะล่าสัตว์ป่าผืนป่าที่อื่นๆก็มีมากมายที่จะให้ล่าแต่ที่เข้ามาก็เพื่อจะพิสูจน์ให้แน่ชัดว่าผืนป่าบึงพระพลายนี้มันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่อดีตมาแม้ว่าตนจะไม่ได้เกิดและเติบโตอยู่ที่นี่แต่ก็อยากที่จะเห็นชาวบ้านหรือแม้แต่พรานที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันได้เข้ามาหากินยังผืนป่าแห่งนี้ได้อย่างสะดวกรวมทั้งพระธุดงค์ที่ชอบเข้ามาบำเพ็ญเพียรภาวนาเนื่องจากว่ามีความสงบวิเวกเหมาะกับการที่จะนั่งภาวนาท่านจะได้ไม่พากันมามรณภาพทิ้งสังขารไว้ที่ผืนป่าแห่งนี้อีกเมื่อเดินสำรวจไปจนทั่วจนเป็นที่พอใจแล้วพรานยมจึงได้หาต้นไม้เหมาะๆเพื่อปีนขึ้นไปนั่งมัดห้างจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งพักบริเวณที่เลือกมัดห้างน่าจะเป็นเส้นทางผ่านไปมาของสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นบ้างดูจากร่องรอยเท้าและมูลที่มันถ่ายเอาไว้นั่งมองสำรวจดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยจนเวลาล่วงเลยไปจนถึงค่ำก็ยังไม่เห็นว่าจะมีอะไรผิดปกติอย่างที่คิดไม่มีแม้แต่วิญญาณร้ายที่เรียกกันว่าพระพลายโผล่ออกมาหลอกหลอนหรือว่าให้เห็นแม้แต่ตนเดียวแต่ด้วยความไม่ประมาทพรานยมก็ยังไล่วิชาอาคมเพื่อป้องกันสิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดได้กำหนดเอาไว้รอบๆต้นไม้ที่มัดห้างขึ้นมารวมทั้งบนต้นไม้ด้วยเสร็จแล้วก็นั่งมวนยาฉุนนั่งสูบแสงไฟแดงวาบขึ้นมาก่อนที่จะพ่นควันลอยคว้างออกไปบนอากาศเพียงแค่แสงไฟแช็กกับแสงที่แดงวาบขึ้นจากปลายมวนยาฉุนมันก็ได้นำเอาสิ่งที่พรานยมต้องการพบเจอมา ท่ามกลางความมืดมิดเพียงแค่ช่วงค่ำๆนั่นเองก็มีเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำใบไม้แห้งดังสวบสวบใกล้เข้ามาใต้นั่งห้างของพรานยมเสียงฝีเท้านั่นบอกไม่ได้ว่าเป็นสัตว์ป่าหรือว่าเป็นคนบางครั้งก็แผ่วเบาราวกับสัตว์สี่เท้าที่กำลังย่องเข้ามาบางครั้งฟังดูก็เหมือนกับสัตว์สองเท้าซึ่งคงจะไม่ใช่สัตว์ป่าน่าจะเป็นคนซะมากกว่าพอเสียงฝีเท้าเดินใกล้เข้ามาใต้นั่งห้างท่ามกลางความมืดมิดที่มองอะไรไม่เห็นมันก็เงียบหายไปพรานยมพยายามเพ่งสายตามองไปทั่วแต่ก็ไม่พบเจออะไรผิดสังเกตหรือว่าผิดปกติแต่อย่างใดปืนในมือก็ยังกำเอาไว้แน่นพร้อมกับกระสุนอาคมที่บรรจุเตรียมรอไว้ก่อนแล้วหากว่ามันเป็นบางอย่างที่เหนือธรรมชาติกระสุนธรรมดาไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้แน่เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้ากว่าที่แสงจันทร์จะสาดส่องพ้นยอดไม้ลงมาสามารถที่จะมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้สายตาของพรานยมก็ไปสะดุดกับร่างหนึ่งเข้าที่ยืนจังก้าจ้องมองขึ้นมาบนนั่งห้างมันคงจะมายืนจ้องมองอยู่แบบนั้นตั้งแต่ได้ยินเสียงฝีเท้าดังสวบสวบใกล้เข้ามาซึ่งร่างที่เห็นทำให้พรานยมไม่ได้แปลกใจอะไรมากนักเพราะว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจากที่เคยได้ยินมานั่นก็คือร่างของพระที่น่าจะเป็นพระพลายหรือว่าพระที่มรณภาพกลายเป็นผีป่าผีพลายไปนั่นเองแกจึงได้หันปลายกระบอกปืนลงไปแล้วก็สับไกโป่งเสียงดังสนั่นกระสุนพุ่งตรงไปที่ร่างของพระรูปนั้นที่ยืนจ้องมองขึ้นมาบนนั่งห้างด้วยดวงตาที่แดงฉานแต่ว่ากระสุนกลับไม่สามารถทำอะไรมันได้ทะลุผ่านร่างของผีพระรูปนั้นไปเฉยๆพรานยมถึงได้ล้วงเอากระสุนที่อยู่ในย่ามมาลงอาคมใหม่พร้อมกับเอาตะกรุดโทนคล้องเอาไว้ที่ปลายกระบอกปืนด้วยก่อนที่จะเล็งและสับไกลงไปทันทีสิ้นเสียงปืนคราวนี้ร่างของพระที่อยู่ด้านล่างถึงกับหงายหลังพึงกระสุนอาคมพุ่งเจาะกลางหน้าผากทะลุออกท้ายทอยเป็นรูโหว่แต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งมันได้มันลุกพรวดพลาดขึ้นมาอีกครั้งแต่ว่าคราวนี้ร่างที่เห็นว่าเป็นผีพระจู่ๆครึ่งล่างก็กลับกลายเป็นเสือลายพาดกรยืนสี่เท้าจังก้าส่วนลำตัวครึ่งบนนั้นก็ยังเป็นร่างของพระซึ่งก็ยังมีแขนทั้งสองข้างอยู่ดูพิลึกพิลั่นอย่างบอกไม่ถูกร่างพระครึ่งเสือพรานยมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นเสือสมิงหรือว่าเป็นผีกันแน่ได้แต่ล้วงเอากระสุนในย่ามมาลงอาคมอีกครั้งแล้วก็หันปลายกระบอกปืนยิงซ้ำลงไปที่กลางหน้าผากของมันที่ยังเป็นรูกระสุนอยู่แม้ว่านัดแรกจะไม่ได้ทำให้มันรู้สึกเจ็บปวดอะไรแต่ว่ากระสุนอาคมนัดนี้กลับทำให้มันล้มตึงนอนดิ้นพล่านร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแถมยังมีเปลวไฟลุกโชติช่วงอยู่ที่หัวของมันที่ถูกกระสุนอาคมลงไปด้วยเปลวไฟจากกระสุนอาคมของพรานยมได้ผลแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้วิญญาณร้ายของมันสลายไปได้คงจะมีเพียงแค่ทางเดียวคือมีดอาคมที่ได้มาสมัยที่บวชเป็นพระธุดงค์และพกติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาแกล้วงออกมาจากย่ามแล้วก็ปีนลงไปจากต้นไม้ทันทีเมื่อลงไปถึงพื้นก็ใช้มีดอาคมปักเข้าไปที่กลางหน้าผากของมันเพื่อเป็นการสะกดวิญญาณและทำลายวิญญาณร้ายให้สลายไป ท่าทางของมันที่มาตั้งแต่ตอนแรกที่ยืนจ้องเขม็งตาแดงฉานขึ้นมาบนนั่งห้างแต่บัดนี้ทำท่าจะกระเสือกกระสนหนีเพราะคงไม่คิดว่าจะมาเจอกับพรานที่แก่กล้าวิชาอาคมอย่างพรานยมเข้าแต่มันก็ไม่สามารถที่จะรอดพ้นจากปลายคมมีดอาคมของพรานยมได้ที่ได้ปักทะลวงเข้าไปที่กลางหน้าผากที่ยังเป็นรูโหว่ด้วยกระสุนปืนของมันเข้าพอดีพอดีทั้งเปลวเพลิงอาคมและมีดอาคมที่ฝังเข้าไปในหัวร่างของมันก็ซุบหวบกองลงไปกับพื้นถูกเปลวไฟอาคมเผาไหม้สลายไปอย่างรวดเร็วกลายเป็นกลุ่มควันดำๆล่องลอยอยู่ในอากาศแทนก่อนที่ครู่เดียวมันก็สลายไปในอากาศเปลวไฟอาคมก็สลายหายไปด้วยนั่นบ่งบอกได้ว่าวิญญาณร้ายของมันได้ถูกสลายไปแล้วด้วยมีดอาคมของพรานยมที่เหลือทิ้งไว้บนพื้นมีแต่เพียงเศษซากกองกระดูกซึ่งมันเหมือนกับตอนที่พรานยมแกเห็นครั้งแรกก็คือครึ่งร่างของมันเป็นเสือส่วนครึ่งบนมีกระดูกแขนและหัวกะโหลกซึ่งเป็นคนพรานยมแกไม่เคยพบเห็นสัตว์ประหลาดอะไรที่มีร่างกายพิกลพิการน่าสยดสยองแบบนี้มาก่อนที่เป็นพระครึ่งผีครึ่งเสือสมิงแต่ยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะรอดพ้นจากอาคมของพรานยมไปได้ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นมาจากอะไรก็ตามหลังจากที่จัดการกับร่างของผีพระครึ่งเสือสมิงไปเรียบร้อยแล้วพรานยมแกก็รีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้างคว้าเอาย่ามลงมาที่พื้นแล้วก็รีบเดินดิ่งออกจากผืนป่าแห่งนั้นไปทันทีเพราะคิดว่าคงจะไม่มีอะไรน่ากลัวไปมากกว่านี้แล้วคงจะเหลือเพียงแค่สัตว์ป่าที่หากินอยู่ในผืนป่าแห่งนี้ชื่อผืนป่าพระพลายคงจะกลายเป็นอดีตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและคงจะไม่มีใครรู้เรื่องเกี่ยวกับพระครึ่งเสือสมิงนี่ด้วยคงจะมีแกเพียงคนเดียวที่เหลือรอดชีวิตกลับออกไปเล่าให้ลูกหลานและชาวบ้านได้ฟังจนปัจจุบันนี้ผืนป่าผีพระพลายก็เหลือเพียงแค่ศาลเพียงตาไม้เก่าๆตั้งอยู่กลางผืนป่าชุมชนใกล้กับหมู่บ้านที่ปัจจุบันเหลือเพียงผืนป่าไม่ถึงสามไร่เท่านั้นและไม่เคยมีเรื่องราวอะไรร้ายๆเกิดขึ้นมาอีกเลย